กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านอันนี้ผมมาเล่นเกม Kingdom Rush Frontiers เหมือนเดิม เราจะมาเล่นด่านเดิมตอนต่อ <laughs> ไม่ใช่ดิต่อด่านที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการเออเล่นในนี้ไปนี่ เออโล่มามีโหมดหลายโหมด เป็นแบบโหมดยากเหมือน challenge อ่ะ ก็ได้มาอัพไอ อันไหนวะ ยังไม่อัพมั้งนี่เดี๋ยวไม่อยู่ก็จะอัพไอพวกอุกกาบาตเพื่อจะทำให้พวกศัตรูนั้นลดนะเอ้ยลดเลือดได้อย่างเยอะมากยิ่งขึ้นนะ เรายังเก็บเพชรไว้ก่อนดีกว่าเว้ย เราเล่นเลยด่านนี้ เราจะอัพ skill เลยเล่นตัวนี้ดีวะ แต่กลัวมันตายอ่ะไม่ใช่หรอก เราก็อัพตัวนี้มา เราเล่นตัวนี้แบบตามเนื้อเรื่องครับ ตัวเอกของเรา มาเล่นเลยด่านนี้ น่าไงเรือโจรสลัด มีใหม่นะวะตัวระเบิด เฮ้ย อะไร อันนี้ก็มีเว้ย เรา มันจะเดินมาทั้งสองทางใช่ไหมล่ะ เราเอาเวทมนต์ก่อน
Might and magic.
My and Magic
Archers ready for honor and glory for the king.
โฟร์ King
Have at thee! Fully loaded.
อ๋อ ชิบหายละ โอ้โห แล้วเสียตังค์ฟรี คือมันยิงขอเรือจะสลัดได้
Aye, aye.
เออใน achievement ละ
Shiver me timbers.
ขอเริ่มใหม่ได้ไหมอ่ะ มาเราเริ่มใหม่ กี้เพิ่มไปกดอันนี้ โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิม
Like a charm.
อันนี้เหมือนเดิม
Bullseye!
แล้วก็อันนี้
Charge!
เราต้องอัพไว้ครับ
Dodge this! I put a spell on you.
มา
King!
คิดนี้ก่อนแล้วกัน มาครับ
Freedom!
เราใช้เงินในนี่สามารถโจมตีโซ่ศัตรูได้ เดี๋ยวเราจะมาทางนี้
I have no fear.
I have no fear โจมตีมัน เฮ้ย ตุ่มต่ำตุ่มต่ำลด damage จากศัตรูได้เยอะขึ้น เฮ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ
Blood and sand.
อ๋อ นี่มัน มันเสกมาได้
Shape is gone.
เอามันยิง ยิงได้ด้วย ยิงมัน ยิงได้เหมือนกัน โจมตีมันเลย freedom เนี่ย อ๋อ มันเสกมาได้ด้วยเนี่ยตัว ยิ่งดีนะเว้ย เสกมาแล้วก็โจมตีอ่ะ เป็นทรายครับ เสกเหมือนเป็นพลังทราย โอ้โห damage เบามาก เราต้องอัพให้เต็มขั้นสามอ่ะ มา ต้องอัพ ระเบิดครับ
Want some? Get some!
วานซ่อม เกซ่อม อืม
Freedom!
ตุ้ม ตุ้ม ด่านนี้น่าจะไม่มีตัวบินเนาะ โอ้ชิบหายแล้ว กับโดนกับโดนกับโดน
Charge! For honor and glory!
จบตีมันหน่อยจบตีมันหน่อย ระเบิดแม่งอัพทีโคตรแพงมามามาตรงนี้ อืม เต็มเต็ม ตุ้ม ระเบิดครับเราเราอัดระเบิด จะดูแถวนี้เฮ้ย เฮ้ย มันกดอะไรไม่ได้เลย แถวนี้มันไม่มี quest ยังไงวะ มา อัพเลยครับขั้นสอง damage สี่สิบหมามาได้อยู่ครับมาทางซ้ายเหรอ เดี๋ยว เสริมทัพก่อนครับ ไม่งั้นมันมาทางซ้ายก็ต้องเสริมทัพ หมามันมาเยอะเกิน ถ้ามันมาทางขวานี่ชิบหายนั่นไงชิบหายแล้วครับ จบตีมันจบตีมัน เฮ้ยอย่าเพิ่งไป ช่างแม่งแล้วกันระเบิดไปเลย โจมตีมันหน่อยเพื่อน ไม่ไหวแล้ว น่าจะได้น่าจะไหวอยู่มั้งนะ ถ้าไม่ไหวเราก็จะเสกเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย อายุนี่ ย่า เออทีเดียวแม่งเดี้ยงเลยเสกตัวนี้มา เฮ้ย ยิงเหมือนกันวะ โอ้โหแม่งอัดขั้นสามสามร้อยยี่สิบเลยอะโคตรแพง แต่อย่างดีสิบห้า wave นานอยู่ wave นี้โหเยอะมาก จริงนะอุกกาบาตใช้ไปแล้วด้วย อืม ฟรีดอมโอ้โหทีเดียวเดี้ยงครับ แม่งเลือดสามร้อยเลยเนี่ยโคตรแพงอ่ะ ไม่ใช่สามร้อยดิแม่งอาค่าอัปเกรดในระเบิดแม่งสามร้อยเลยอ่ะโคตรแพงอ่ะแพงมาก มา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  อืมร้อยคิวแล้วครับ ตอนนี้ฟาร์มเงินได้อยู่ นี่หมอมาก ทางนี้ เออ ทีเดียวครับ มาเฟเดโลนโอ้โหสี่ร้อย มัมมี่ครับมันเสกมัมมี่ โอ้โหแม่งเสกตรงนี้ด้วย มาตรงนี้ Stay first ถ้ามันมานี้มันก็คงต้องมานี้จบตีมัน มันเสกมาอีกแล้ว โจมตี
I have no
โอ้โหมันเสกเรื่อยๆต้องโจมตีตัวนั้นก่อน ไป เกือบโดนครับตัวเองเรา ดูแม่งมี่แม่ง
Shiver me timbers!
เจ็บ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  ปาระเบิดเออ ได้อยู่มาไงนี่น่าจะน่าจะได้อยู่ครับ damage แรงอยู่ damage เท่าไหร่หกสิบห้าสามสิบไหวอยู่ไหวอยู่ รอครับรอเฟน่า รอเฟน่าครับเราจะเล่นอุกกาบาตใส่แม่ง ตุ้ม เดี๋ยวนี้น่าน่าจะไหวอยู่ไม่ต้องใช้อุกกาบาตอุกกาบาต เดี๋ยวเราอัพตัวระเบิดทันทีเดียวเลยครับ อืม ตรงนี้ นี่ไงแบะเข้าไป โอ้โหโดนเต็มๆครับ มันมามันมาไม่หยุดเลย มาแล้ว สี่ร้อยอ่ะแม่งเออแขวน ฟรีดอม หมาน่าจะชิวอยู่นะ ทางซ้ายนี่ไม่ชิวละ ชิวชิว เฮ้ย อืมอืมอืม เฮ้ยยิง นี่ไงหย่อยเข้าไป เร็วๆ จะสี่ร้อยแล้วทีเดียว
Till shade is gone.
สี่ร้อยแล้ว ไม่อัพทีโคตรแพงแต่ละอย่าง แต่ได้อยู่ครับ damage ยี่ห้าสี่ห้าแต่ยิงชัดแต่ตีเป็นแบบ เอ โอ อี ครับ รอบๆเลย อัพนี่มันมาอัพ ยิง นี่ไงโดน เราต้องอัพพวกอัศวินขั้นสามนะไม่งั้นไม่ไหว รอแป๊บนึงนะ ยิง ไหว อัพเลยครับขั้นสามแล้ว ขั้นสามนี่เลือดร้อยหกห้าโจมตี สิบห้าสิบหก ความถึกปานกลางครับ หกสิบนี่หว่าหกถึงสิบเอง คูลดาวแปดวิต่อตัวการเกิด
Stay frosty.
Stay first สิ เฮ้ยเยอะเกินไปแล้ว โอ้โหไม่ตายแล้ว
For honor and glory!
For King เดี๋ยวอัพพวกธนูมันกว่า อัพขั้นสาม เยอะเกิน อืม ไหวอยู่มะ โอ้ยตัวนี้มาแล้ว ทางนู้นเดี๋ยวทางไหนน่ะ ทางนี้แน่เลย
For the king! Might and magic.
มานี่มา
No fear.
I have no fear เร็วๆๆอุกกาบาตอืม โอ้ทีเดียวเลย เดี้ยงอะ เวทมนต์จัดการหน่อยเวทมนต์ โอ้ยตัวเอกเคยังตีไม่เข้าครับ เดี๋ยวเลือดเพื่อเอกเออเวทเอาพอดีเลือดรีลืมไป ตัวเอกของรับฮีโร่ ห้ามมันครึ่งหลอดแต่เราให้มันถอยกลับตั้งหลักนะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อัพนี่ครับพันสอง น่าจะไหวอยู่ไหวอยู่ เฮ้ยอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อัพมาขั้นสามน่าจะไหวอยู่ เออ มา
Is gone.
มาไม่มานี่จริงด้วยมาละ โฟร์คิงมา ตรงนี้ อืม damage โคตรเบา Freedom เฮ้ย จะไปไหนครับไปไหนครับไม่ได้ไปไหนหรอก เอาเวทมนต์แถวนี้ ตรงนู้นน่าจะไหวชิวโอเคน่าจะไหวละสี่เจ็ดสิบ ระเบิดเนี่ยเอาไว้ก่อน ยิง ยิง เออ ไม่ไม่ไหวเลย โหมันเยอะเกินอะ ไป โอเคไหวอยู่เหลือตรงนู้น ตรงนี้โอ้ไหว โอ้โหดินแดนหมา โอ้แม่งมาละไอ้พวกจมดินเนี่ยโคตรเกลียด เดี๋ยวมีพ่อมดอยู่น่าจะไหว แมงป่องมาเนี่ยไม่ไหว โจมตี แม่งเอ้ยนิดเดียวเอง เอาครับขั้นสาม จริงอันนี้ไปทางซ้ายได้ปะไปไม่ได้ครับเดี๋ยวส่งล่มทบตรงนี้เลย ให้มันปาไป ร้อยหกสิบ ได้อยู่ครับปาไปก็น่าจะแรงอยู่ มีพ่อมดอีก พันสามไป โจมตีมัน อือหือ ปาไปปาไป Molotov ปา Molotov เออระเบิดไฟ อัพได้นะครับ
Time for target practice.
โจมตีครับเร็วขึ้นยิงยี่สิบสามสิบ อัพระเบิดให้มันในนี่ยิงกว้างขึ้นดีกว่า ใช้ระเบิดนี่ดีกว่า เฮ้ย ตุ้มตุ้มตุ้มเออ one shot one kill ไปเลย มา อืมได้อยู่ มาดิมาเยอะ อืมเป็นมัมมี่แล้ว
Freedom!
Freedom
Blackbird fly!
มันไม่ buff เว้ยมันอ๋อมันต้องย้ายมาอยู่ตรงกลางนี่เลย แล้วก็ยิงไกลขึ้นนะเดี๋ยวอัพสองร้อยห้าสิบดีกว่า คุ้มดี มันโจมตีเร็วกว่า นี่ไง โอ้โหแม่งไม่ได้เรื่องเลย มา ไหนก็มาละ
Freedom!
ตัวเอกมาวันตัวนี้ก่อน
Stay frosty.
ตัวเอกฮีโร่ของเรา เฮ้ย อัพแล้วครับสองร้อยสิบ
Be dead.
ยิงรัวหน่อย อืมตายเกลี้ยง ยิงมันยิงมัน
For honor and glory! Have at thee! Charge!
มาตรงนี้มา
Freedom!
ฟรีดอม
I have no fear.
โจมตีมัน ไหวอยู่นะหวังว่า โอ้โหได้มีวอลท็อปอยู่ ต้องสองร้อยสี่สิบเลยนะ มาเอาขั้นสามไหวอยู่มั้งเวทมนต์อะ ร้อยสิบร้อยสิบ เออขั้นสอง ยิงเร็วขึ้น แม่งไม่ได้ช่วยเลยเลย โอเคโอ้โหแม่งมาละมาเต็มเลย เราต้องอัพสามร้อยมั่งดีกว่า คุณ damage ครับ โจมตีมัน มาตรงนี้มา
Blood and sand.
มาเลย
Ill shade is gone.
มามา
Honor and glory!
มาทุกเขตแดนอะ โอ้โหก็แรง ไหวอยู่ไหวอยู่เดี๋ยวเอานี้เสริมทบ แวงซ้าย damage อัพ พันสาม ทางซ้ายน่าจะไหว ทางขวาก็ไหวอยู่แล้ว ไหวชิวครับตานี้ หมามันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกห้ามแบบ ไม่มีอัศวินอะ ถ้าตัวบินอะชิปหายแน่นอน มาพวกระเบิดเนี่ยแหละ อัพนี้ให้เต็ม
Quick or be dead.
มาเลย แมงป่องอีกละ เฮ้ยตรงนี้หน่อย
Blackbird fly!
ยิงแมงป่องเลยเพื่อนยิงหูติดขี้ ติดขี้ครับแต่แม่งโคตรเบาอ่ะ ฟรีดอม โอ้โหติดไฟแล้วครับดูดิ แรงเอาเรื่อง
Assalamu alaikum.
มาจิกเงินหน่อยจิกเงินสลามอะลัยกุม จิกเงินครับจิกเงิน นี่เงินขึ้นโอ้โหเงินนี่เงิน มีโอกาสหลบ มีโอกาสหลบครับมีการหลบอันนี้คือดอส มีโอกาสเจ็ดสิบสี่ในการหลบครับ หลบไปเยอะหน่อย มาไอ้นี่แพ้แน่นอนในตัวเนี้ยขวานเอ้าตายแล้วเหรอ เพิ่งเห็น ตีมัน โอเคตัวเองตัวฮีโร่เราตื่นแล้วครับ วิ่งไปครับจะวิ่งไป นาเมจเจ็ดสิบหกสิบอะ วันนี้ก่อนครับเดี๋ยวตาย วันนี้ก่อน
No fear. Blood and sand
เฮ้ย
till shade is gone.
โอเคมีโอกาส เราอัพเต็มทุกอย่างแล้วนะ เอานี้ตาย ปาระเบิดไว้ครับ อันนี้ไงมันก็ตายอยู่แล้ว เออเรียบร้อยตายครับ ยังไงมันก็ตาย อัพไปนี่ครับ ออกเว็บสุดท้ายพอดีแล้วรอครับ ออกระเบิดหกสิบอะไร มันเสียชีวิตแน่นอนในตัวพวกตัวร้ายพวกโจร นี่กิน ตุ่ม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 เออเรียบร้อยครับสิบห้าดาว หนึ่งสองสาม อ่าในเพจร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ยหนึ่งสองสามดาว เฮ้ยออกเรือเหรอ ตรงไหนอ่ะ อุ้ยตรงตรงประตูนี้เลยว่ะ โอ้โหน่าจะนานน่าจะนานแน่นอนน่าจะเป็นบอสแน่นะเห็นประตูก็รู้ละ อัพพวกนี้ก่อนเลยอ่ะติดไฟด้วยจะแรงขึ้น นี่อัพอัพ อัพเลือดกับ อัพเลือดให้เต็มเลยแล้วกันนะเลือดสี่ร้อยเจ็ดสิบ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นคลิปเดียวก่อนนะฮะวันนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างมากก็ ขออัดกันด่านเดียวกันด่านเดียวไม่นานมากนะไม่ใช่น้อยๆก็ ก่อนที่จะจากกันไปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย